ลองลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ก็มาลุ้นเลขธูปอาจารย์ป้อมครับพี่น้อง ว่าเราสิได้ตัวใดเนาะ ให้สามตัวตรงๆ เด้องวดนี้
ลองลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ว่าเลขธูปอาจารย์ป้อม ธูปเสี่ยงทายที่ศาลหลักกิโลให้โชค สิเป็นตัวใด สิตรงกับตรงใจกับพี่น้องคิดไว้บ่ครับพี่น้องครับ รอลุ้นไปด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย รอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ตัวแรกโผล่มาแล้วครับพี่น้องครับ โผล่มาแล้ว โอ้ พี่น้องครับ ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ นิ่งครับพี่น้องครับ นิ่ง ใจจดใจจ่ออยู่ครับพี่น้องครับ
น่าจะเป็น 92 ออกแล้วพี่น้อง น่าจะเป็น 92 เฮ้ย 29
อาจารย์ป้อมกำลังเข้าฌานครับพี่น้องครับ กำลังใส่สมาธิเต็มที่ครับพี่น้องครับ ใส่สมาธิเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย นิ่งแฮงครับพี่น้องครับ มือสั่นแล้วครับพี่น้องครับ มือสั่นแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใดเนาะอาจารย์เนาะ โอ้ ใส่สมาธินะครับพี่น้องครับ
ตัวใดเนาะอาจารย์
ตัวใดเนาะอาจารย์เนาะ
ยกมือให้เบิ่งก็ได้
ยกมือได้บ่ ตัวใดอาจารย์เนาะตัวไหนเนาะบอกตรงๆ3ตัวตรงๆเลย ตัวใดเนาะอาจารย์นี่ กู
ตกใจเลย
ตัวใดเนาะอาจารย์เนาะตัวใด
ตัวไหน
ธูปสิไหมสิลงบ่ได้
ตัวไหนตัวไหน
โอ้
โอ้ โอ้
4 1 5 1 5โอ้7 7
5 7 3
7 3 7 3
7 3
7 3ครับพี่น้องครับ7 3
จับได้เลยครับ73ครับ
7 3
734
7 3 4เอาครับพี่น้องครับ 7 3 4ครับพี่น้องครับ
734 เออได้ 734ได้พี่น้อง
ชัดเจน 7 3 4เด้อพี่น้องเอ้ย7 3 4เลยตรงๆเลย
734ครับอาจารย์ป้อมนั่งครับวงหนึ่งครับ
ครับ อาจารย์ป้อมทำพิธี
อาจารย์ตาเซ่
ขอ
ให้734เด้อพี่น้อง
ให้734ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปด้วยกันครับพี่น้อง
8
80
8 8 8ครับพี่น้อง8 8 3 8 3ล่าง8 3 โอ้ล่าง 8 3 8 3
83 โอ้ล่าง 83 ล่าง 83 เด้อพี่น้อง อย่าสับสนเด้อล่าง 83ครับ
โอ้ล่าง อย่าสับสนนะครับพี่น้องครับ บนเท่าไหร่นะ
ล่าง83
เขาเต็มลำเลยพี่น้องครับมันมาบอกเต็มๆเลย ย้ำอีกรอบนึงมันก็จัดป้อม ให้จัดป้อมย้ำอีกรอบนึงรอบนึงได้ปะ
เจ็ดอย่างสามตัว สามตัวเขาจำบ่ได้ครับ เลขถูกแล้วพี่น้อง ตัวรางหายไปแล้วเหลือ29มาเบิ่งบ่ท่านเหลือ29ครับตัวรางบ่มี แสดงว่าให้2ตัว29
โอ้เขามาในร่างกายเลยมาสิงร่างเลย โอ้ย ตาจันมาสิงร่าง
เออเออ
เอาเว้อเลย
ได้ตัวไหนก็ 3ตัวหนึ่ง
บอก จำ
จำบ่ได้ เจ็ดยังก่อน
ย้ำอีก 298ได้พี่น้องครับเลขธูป298 เต็ม
ตรงกันก็ตัวนี้ดิ
ตรงกับธูปเลยนะครับพี่น้องครับตอนเด็กตัวไหน
ตัวนี้ก็98 698
โอ้ตัวนี้298ครับพี่น้องครับจุด2ธูปเด้อตัวนี้ธูปของอาจารย์ป้อมได้9ได้298ครับพี่น้อง298นี่ธูปหนึ่งก็ได้698ครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้698อีกหนึ่งเจ้าตรงกันเลยพี่น้องครับ298ครับ698ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งอาจารย์ป้อมเพิ่นเขียนให้นะครับพี่น้องครับ
3
อาจารย์ป้อมเราเขียนให้แดงจึ่งขึงเลยพี่น้องครับ อาจารย์ป้อมหลักกิโลให้โชค เขียนให้เต็มๆครับพี่น้องครับ แดงจึ่งขึงเลยพี่น้อง โอ้ มา 500,000% พี่น้องครับ
500,000ครับพี่น้อง อาจารย์ป้อมเด้อนี่
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
โซ่
ครับพี่น้องครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องครับ FC ทั้งหลายครับพี่น้องครับ ที่ 16 มีนาคม 2567 ครับพี่น้องครับ 3 734 ครับพี่น้องครับ 83 มั่นใจ 500,000% ครับพี่น้องครับ โอเคครับ อาจารย์ป้อมเรามั่นใจแฮงครับพี่น้องครับ